สวัสดีครับท่านผู้ชม winnit Channel นะครับ นี้เรา มาอยู่กันที่ลำปางอำเภองาวลำปางนะครับ RB 138เสา6ต้น นี่ครับเป็น ให้ออฟเซ็ตคอลัมน์เสร็จแล้วนะครับมีอยู่2งานเดี๋ยวเราจะไป RB 137ต่อ เนี่ยนะครับ เสร็จแล้วนะครับรวดเร็วทันใจ ครับ นำเสนอคลิปแบบฉับไวครับรวดเร็วทันใจ RB 138เสา8ต้น นะครับเสร็จแล้วครับพร้อมด้วยบรรยากาศ1 2 3 4 5 6 6ต้นนะครับ เสา6ต้น ครับ พร้อมด้วยวิว ธรรมชาติเช้าๆนะครับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน นะครับถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ winnit Channel ครับ ภูมิใจเสนอการ สร้าง ทางรถไฟสายเด่นชายเชียงรายเชียงของ ฝนเริ่ม ปล่อยๆแล้วนะครับ เนี่ยครับเช็คแบ็คเช็คโบได้ไป ต่อกันที่ RB 137นะครับ ถอยลงไปอำเภองาวอีกสัก2 กิโลครับ ก็จะเป็นแนวนี้แหละแนว รถไฟ ครับเป็นแนวนี้แหละเดี๋ยวเรา จะข้ามไปฝั่งโน้นนะครับ อนาคตเราก็ขุดเขาเป็นช่อง รถไฟวิ่งผ่านพอดี ครับ เขาเป็นช่อง แต่ง ด้วยคอนกรีตนะครับช็อตกรีต ครับ ก็ ประมาณนี้นะครับเช้าๆนี่สักคลิปหนึ่ง RB 138รวดเร็วนะครับไปเจอกัน RB 137นะครับต่อ เป็นคลิปเดียวนะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน เสนอ รวดเร็ว ประทับใจธรรมชาติเช้าๆนะครับเพื่อ ให้การรับชมได้กระชับขึ้นนะครับสนุกสนานขึ้น ครับไปก่อนนะครับท่านผู้ชมไปเจอกันที่ RB 137นะครับ ตามมาครับ winnit Channel นำเสนอรถไฟการสร้างทางรถไฟสายใหม่สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ ตามมาชมใกล้ๆแล้วนะครับ ครับเราอยู่ RB 137มาจาก RB 138เมื่อกี้เนี่ยนะครับก็รวมเป็นคลิปเดียวกันเลย ครับ มีเสา6ต้นแล้วก็อบัตเมนต์อีก2ต้นเป็น8ต้นนะครับสรุปง่ายๆ8ต้น เอาง่ายๆเลยนะครับ ถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับท่านผู้ชมนะครับบรรยากาศช่วง บ้านข่อย บ้านข่อยบ้านร้องอยู่ติดๆกันนะครับอยู่คนละฝั่งกันครับ แต่ Google จะขึ้น บ้านร้องนะครับบางทีก็ขึ้นบ้านข่อยเพราะว่าอยู่กันคนละฝั่งถนน นะครับเราก็มาพาเพื่อนๆมาชมการทำงานนะครับ 4,500 Subscribe ที่เข้ามาชมนะครับ เข้ามาติดตามเข้ามากด ถูกใจกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แอดมินกันนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับเราก็พยายามนำเสนอ รูปแบบ การสร้างทางรถไฟ อัปเดตกันทุกวันนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ RB 137เนี่ยครับ ตรงไปก็ไปสู่เมืองพะเยาครับ แล้วจะ เขาเราก็จะตัดเป็นช่อง เฉพาะทางรถไฟวิ่ง ไปเป็นช่องครับตัดเขาเป็นช่องแต่งด้วยคอนกรีตนะครับ กัน เขาถล่มกันดินถล่ม ครับเช้าๆสักหนึ่งคลิปนะครับอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน นะครับ นี่แหละครับ การสร้างทางรถไฟสายใหม่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมกันทุกวันครับ นี่เราก็มาจากอำเภองาวนะครับมาจากลำปางครับ เดี๋ยวก็ตัดเขาเป็นช่องเหมือนกันครับ ตัดเขาเป็นช่อง ตัวที่เราทำคือ A1 นะครับ ตัวแรกนะครับ เสาแต่ต้นนะครับ นี่ครับบรรยากาศเช้าๆนะครับอัปเดตท่านผู้ชมนะครับ เป็น offset นะครับให้ offset 5 จุด นะครับดึงตลับเมตร 7ครับ ก็รวมๆกันนะครับเดี๋ยวเราจะไป RB 118 ติดกับสถานีอำเภองาวนะครับ ตีไปอีก30 กิโล ครับตีมาจาก พะเยา 20 กิโลแล้วนะครับเราจากนี้ไปต่อไป สถานีอำเภองาวอีก 30 กิโลครับจากนี้ไปประมาณนั้นนะครับ ก็วันวันนึงก็วิ่งทำงาน ครับ รู้สึกว่าอากาศ ครึ้มสบายนะครับก็ ไม่เท่าไหร่นะครับไม่ร้อนนะครับ นี่แหละครับ RB 13837 เสา8ต้น ครับ เก็บภาพให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ไปเจอกันที่สถานีอำเภองาวนะครับท่านผู้ชม ครับ นี่ครับเก็บภาพเช้าเดี๋ยวฝนจะมาซะก่อนนะครับ ต้องรีบ เร่งทำงาน นะครับไปเจอกันที่ สถานีงาวนะครับท่านผู้ชมไปก่อนนะครับโชคดีมีเงินใช้รักษาสุขภาพถูกใจกดไลค์กดแชร์ไปก่อนแล้วครับท่านผู้ชม เจอกันที่งาวครับ